ตอนนี้เรามีสงครามและอาวุธสำคัญคือวัคซีน เราจะต้องนำงบ
ว่าเนี่ยมาเข้าแล้วลอกสี่แล้ว
อืม
ตอนเนี้ยที่พูดกันอยู่เนี่ยว่าระลอกสี่มาแล้วอืม
คือก่อนหน้านี้ที่มีผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วนำเชื้ออินเดียเข้ามา2ท่านแรกเนี่ยก็หลังจากนั้นพอมีการแพร่กระจายเชื้อ
อืม
คุณหมอก็มีการคาดการณ์ตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยน่าจะเป็นกลายมาเป็นสายพันธุ์หลักของบ้านเรา ซึ่งมันเป็นแบบนี้อยู่ก่อนแล้วที่ต่างประเทศ
อืม
ก็มีความกังวลว่ากลัวจะมาเป็นเชื้อ
เนี่ยสายพันธุ์ไทยอ่ะเขาบอกว่ามันจะอนาคตก็บอกจะพัฒนาแล้วมันจะเป็นสายพันธุ์ไทยอ่ะ
ที่เป็นสายพันธุ์หลัก ใช่ค่ะแล้ว
คือช่วงสัปดาห์ที่แล้วนี่ประมาณสัก 20%
อืม
นะที่ผู้ป่วยติดที่เป็นสายพันธุ์เดลต้านี่นะ
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยถ้าตัวเลขสถิติของศิริราชนี่ 50% ขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
สถิติโดยรวมก็น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะยังไม่มีการทำสถิติออกมาว่าผู้ป่วย โดยรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นเดลต้าสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคือไม่เตียงไม่เหลือแล้วอะที่
อืม
อืม
จะรองรับผู้ป่วยคือที่ไม่อยากได้ตอนนี้ก็คือวัคซีนทิพย์แล้วก็เตียงทิพย์นะ
ค่ะ
มีอ่ะ
ไม่มีไงมันเป็นทิพย์
มันมีว่ะ
คุณหมอเราก็ไม่อยากได้แล้วตอนนี้เนี่ยนะวันนี้ทีมเราไม่มีเตียงว่างสำหรับผู้ป่วยโควิด
อืม
วิกฤตฉุกเฉินของศิริราชเลยแต่ความต้องการส่งต่อผู้ป่วยแบบเดียวกันเนี้ยมาที่เราอย่างน้อย
อืม
5-6 รายต่อวันนี้นะครับต้องชะลอไปก่อนเพราะยังรับมาไม่ได้จริงๆ
อืม
ตกค่ำผู้ป่วยข้างในของเราเองอาการทรุดต้องทำการสลับเตียง
อืม
กับผู้ป่วย คือผู้ป่วยคนหนึ่งทรุดต
อืม้
องมาอยู่เตียง ที่มีระบบการดูแลที่ดีผู้ป่วยที่อาการทุเลาต้องย้ายออกไปอยู่เตียงหนึ่ง
อ่า <laughs>
เป็นแรงงานต่างชาติในร้านอาหาร หรูประจำศูนย์การค้า
คือ ยังมีเตียงให้นอนก็ยังดีกว่านะสลับเตียงแต่ว่าผมเนี่ยเห็นเมื่อวานเนี่ยนะ
ครับ
นอนอยู่ข้างถนนน่ะ
ครับ
ไปกางมุ้งกางเต็นท์นอนอยู่ข้างถนนรออ่ะ
อยู่ที่สถานีตำรวจก็มี
อืม ใช่
คือก็บอกว่าเป็น
นอนในรถก็มีคนท้องด้วย
อืม <laughs> ใช่อืม
แรงงานต่างชาติในร้านอาหารหรูประจำศูนย์การค้าเลิศ
อืม อืม
ป่วยรอเตียงมา5 วันจนหนักจึงหนีมาพึ่งโรงพยาบาล
ค่ะ
อืม
ที่ศิริราชพอมาถึงวันนี้อาการเจียนตายต้องย้ายเข้า ICU โควิดนะฮะซึ่งเป็นปรากฏการณ์อย่างเงี้ยที่สลับเตียงกันบ้างเตียงเต็มบ้างอะไรคนไข้ทนไม่ไหวต้องมาเองอะไรเงี้ยถึงก็เสี่ยงระหว่างเดินทางนี่ก็เยอะนะเป็น
อืม
ค่ะ
มาเป็นสัปดาห์แล้วนะที่ศิริราชนะครับ
อืม อืม
เช่นเดียวกันผู้ป่วยตกค้าง ใน ชุมชนที่ภาคการแพทย์ยังไม่สามารถรับเข้าโรงพยาบาลได้เนี่ย
อืม
ยังมีอีกจำนวนหนึ่ง อยากตื่นมาพรุ่งนี้แล้วเตียง มีเตียงช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดทุกคนในประเทศไทยให้หมดเกลี้ยงเลย
อืม
นี่ฮะคุณหมอนิติพัฒน์เตียนคุณหัวหน้า ภาควิชาระบบหายใจของศิริราชพยาบาลนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าน่าตกใจตอนนี้ที่คือศิริราชข้อมูลจากศิริราชบอกว่า ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาที่ศิริราชเนี่ยตอนนี้ติดเชื้อโควิดเป็นเดลต้า
อืม
ก็คือเชื้ออินเดียนี่นะมากกว่าครึ่งของโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
โอ้โห
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่ามันเดลต้านี่มันกระจายเร็วติดเชื้อเร็ว
ค่ะ
อืม
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามาแทนอัลฟา
อืม
นะที่ระบาดอยู่
ใช่ค่ะ
ในตอนนี้เนี่ยนะอัลฟาก็คืออังกฤษนะที่ระบาดหนักอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยจากทองหล่อจากผับทองหล่อและกระจายไปทั่วนี่นะ
อืม
ค่ะ
จากเดลต้าก็มาจากคนสองคนแล้วก็ไปพบที่แคมป์คนงานหลักสี่
อืม
นั่นแหละพอแคมป์คนงานเนี่ยก็การกระจายตัวก็จะหนักหน่วงรุนแรงเพราะว่าคนงานอย่างที่เราบอกว่าอยู่รวมตัวกันเยอะทำกิจกรรมร่วมกันเยอะนะแล้วก็การป้องกันก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่
อืม
ก็เลย ทำให้การระบาดมันแพร่หลายเยอะนะเพราะฉะนั้นการ ล็อกแคมป์คนงานแล้วทำอย่างไร ให้การล็อกแคมป์เนี่ยมีประสิทธิภาพคนห้ามเข้าออก
อืม
ไม่จะเดินเตะเตะออกมาซื้อของออกมาสัมผัสกับคนโน้นคนนี้นะหรือว่าแรงงานที่ออกจากโรงงานแล้วปิดโรงงานแล้วไม่ได้ทำบ้านไม่ได้อยู่ที่ไหนกลับมาอยู่บ้านเนี่ย ทำอย่างไรให้เขามีจิตสำนึกให้เขาอยู่บ้านไม่ได้กักตัวไปไหนไม่ได้ออกไปไหน อันนี้มีความสำคัญมากนะ
ค่ะ
ก็ขอนแก่นนี่ชัดเจนไง
อ่า
อืมที่ภูเวียงใช่ไหมคุณนวล
ค่ะ
ภูเวียงเนี่ยติดไป
อืม
30 กว่าคน
ฮะ
นะฮะแล้วก็โรงเรียนก็เตรียมที่จะเปิดเนี่ยเคยเปิดไปแล้วเนี่ยก็ปิดสถานศึกษา ไปหลายสิบแห่ง
ค่ะ
โดยเฉพาะศูนย์เด็กเล็กเนี่ย10 กว่าแห่งเนี่ยก็ปิดไปด้วย
อืม
ใช
ผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าขอนแก่นเมื่อวานนี้เรียกประชุมด่วนเลยนะพอเกิดเหตุที่ภูเวียงขึ้นเนี่ยมันกระจายไปเร็วมากก็
่ ค่ะ
เรียกประชุมด่วนแล้วก็สั่งปิดโรงเรียนเลย
ค่ะ
ครับ
ศูนย์เด็กเล็กต่างๆนี่ปิดหมด
ใช
<coughs>
่
เพราะว่า
อ่า
มันเริ่มจะ กระจายไปเยอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อต่อนเช้าเราเห็นตัวเลข8 คน
ใช โดยเฉพาะ ค่ะ
พอบ่ายเราเห็นตัวเลข30คน
โอ้โห
อืม
คือคลัสเตอร์เด็กเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมากอย่างเมื่อคืนนี้ค่ะก็มีพลเมืองดีนะคะก็โพสต์บน
อืม
Facebook บอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเขาเตรียมการย้ายผู้ป่วยวัณโรค
อืม
เพราะว่าจะให้วันนี้ก็คือโรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยรับเด็กเล็กที่ติดโควิดเข้ามาอยู่แทน
อืม
นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ขาดแคลนคือของใช้เด็กต่างๆ คือตอนนี้มีโรงเรียนเนอร์เซอรี่ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะมีเด็กติดโควิด เด็กเนี่ยอายุ 2-3 ขวบเท่านั้นเอง
ครับ
อืม
มีคนติดเชื้อโควิดเนี่ยประมาณ 40-70 คน ซึ่งแน่นอนเป็นที่ เป็น คนที่รับมือเนี่ยจะต้องแบบหมอหรือพยาบาลเนี่ยก็คือจะต้อง
อืม ฮะ
มีความเข้าใจเด็กพอสมควร
อืมอืมใช่ใช่
แล้วก็สิ่งที่ขาดแคลนนะคะ แล้วก็รับบริจาคอยู่ที่บริเวณหน้าตึกเด็กโตโรงพยาบาลขอนแก่นตอนนี้ค่ะ ก็มีทั้งแพมเพิร์ส ผ้าอ้อม
อืม
กระติกน้ำร้อน ผ้าปูที่นอนลายน่ารักน่ารัก
อ่า
ที่นึ่งขวดนม
ครับ
<laughs> น่าต้องน่ารักน่ารักด้วยนะ
ที่ล้างขวดนมใช่สงสารเด็ก
เด็กๆนะ
เพราะว่า
อืม
ครับ
จริงๆอ่ะพอเขาไปอยู่ห่างพ่อห่างแม่
อืม
แล้วมันไม่มีอะไรเนี่ยอย่างน้อยผ้าปูที่นอนลายการ์ตูนหรือสิ่งของของเล่นต่างๆเนี่ยถือว่าจำเป็นเหมือนกัน
อ่า อืม
ครับ
ให้เขาความรู้สึกเขาเนี่ยดีขึ้น
อืม
นอกจากนั้นก็มีของใช้อื่นๆ ลองเข้าไปดูกันนะคะที่
อืม
เอาขึ้นเพจให้
เพจของ โรงพยาบาลขอนแก่น
เขาดูหน่อยนะ
อืม
มีที่นึ่งขวดนม ที่ล้างขวดนมเพราะเด็กกับ2-3 ขวบเท่านั้นเองนะคะ ที่หลายสิบคนเลย
อืม
มีนมผงนมกล่อง เสื้อผ้าเด็กผ้าเช็ดตัว สบู่แปรงสีฟันยาสีฟัน เอี้ยมของเด็กเล็ก แล้วก็ป้ายชื่อคล้องคลอ แก้วน้ำเด็กของเล่นเยอะๆ ขนมเยอะๆให้แบบไปบริจาคกันเมื่อสักครู่
อ่า <laughs> ของเล่นต้องเน้นเยอะๆด้วย
ต้องเน้นเยอะๆ เพราะว่าอันเดียวก็เบื่อ
ไอ้ขนมนี่เข้าใจได้นะ
ค่ะนะคะเมื่อสักครู่โทรไปถามที่ทางเบอร์ที่โรงพยาบาลขอนแก่นให้มาสายไม่ว่างเลย
<laughs> อืม อืม เหรอ
น่าจะมีคนที่แบบติดต่ออยากไปบริจาค
คน ก็ คงจะเข้าไปช่วยกันเยอะเลยล่ะอืม
ใช่ค่ะ ก็น่าเห็นใจมากนะคะสำหรับ
ครับ
พ่อแม่เองแล้วก็ตัวคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่ต้องมาดูแลเด็กเล็กด้วย
อืม
นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการตรวจเชิงรุกที่ตอนนี้ต้องเร่งทำนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของแคมป์คนงานที่ยังต้องปิดต่อเนื่องให้ครบ
ครับ
1 เดือน
อืม ครับ
ซึ่งก่อนในระหว่างนี้เนี่ยก็มีผู้ที่ติดเชื้อที่อยู่ในโรงงานต่างๆ ในแคมป์คนงานต่างๆ แล้วคนที่อยู่ในแคมป์คนงานก็มีทั้งเด็ก
อืม
เด็กเล็กก็มีคนท้องก็มีคนแก่ก็มี
ใช่ใช่อืม
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีหน่วยงานที่ลงไปดูแลไม่อย่างนั้น อาจจะเป็นวิกฤตหนักหรือเป็น
อืม
เหมือนเราทอดทิ้งเขาอะ
ใช่ใช่
ครับ
สั่งปิดแต่
อืม
อืม
ว่าไม่มีคนไปดูแลเชิงรุก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการที่ไม่เข้าไปตรวจ หรือบางคนก็บอกว่ามีคนเข้าไปตรวจเหมือนกันนะแต่ไปไปมามาไม่บอกผล
อืม